สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปการให้คำแนะนำทางด้านโภชนาการสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่สองค่ะ
โรคเบาหวานชนิดที่สองเกิดจากอะไร
เกิดจากภาวะดื้อต่ออินซูลินนั่นเองค่ะ ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาจากผู้สูงอายุ คนอ้วน หรือว่าตามกรรมพันธุ์ค่ะ หลักโภชนาการที่ควรรู้ การกินอาหารให้ถูกหลักคือหัวใจสำคัญของการดูแลผู้ป่วยโรคเบาหวานค่ะ หลักการง่ายๆเลยนะคะ คือหลักจานสุขภาพ สองหนึ่งหนึ่ง นั่นเองค่ะ ในหนึ่งจานนะคะจะมีผักสองส่วน แล้วก็จะมีข้าวนะคะ หนึ่งส่วน ข้าวที่แนะนำเนี่ยจะเป็นข้าวขัดสีน้อยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนนะคะจะคือเนื้อสัตว์ ซึ่งแนะนำคือเนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำค่ะ ในมื้อนั้นจะมีนมหรือผลไม้เพิ่มอีกหนึ่งส่วนก็ได้ค่ะ เรามาเจาะลึกกันบ้างนะคะ สำหรับคาร์โบไฮเดรตนะคะ เลือกชนิดที่ย่อยช้าค่ะ มีค่าดัชนีน้ำตาลปานกลางถึงต่ำ เช่นข้าวกล้อง หรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ ส่วนสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงเลยนะคะ คืออาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูงค่ะ เช่นน้ำอัดลม หรือว่ามันฝรั่งทอดค่ะ สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะ ควรได้รับคาร์โบไฮเดรตวันละ หกถึงสิบเอ็ด ส่วน
โดยหนึ่งส่วนเท่ากับข้าวสุกหนึ่งทัพพีค่ะ ประมาณ สิบห้ากรัมค่ะ
ต่อมานะคะคือใยอาหารนั่นเองค่ะ ใยอาหารนะคะมีส่วนช่วยในการชะลอการดูดซึมน้ำตาลในเลือด แล้วก็ผู้ป่วยนะคะควรได้รับใยอาหารวันละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้ากรัมค่ะ ตัวอย่างนะคะ เช่น
ผักใบเขียว ผลไม้ทั้งผล และธัญพืชไม่ขัดสีค่ะ
ต่อมานะคะก็คือโปรตีนค่ะ ผู้ป่วยควรกินโปรตีนให้เพียงพอ ผู้ใหญ่นะคะควรได้รับโปรตีนประมาณมื้อละ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัม กระจายสม่ำเสมอ สาม มื้อค่ะ ก็โปรตีนที่เราแนะนำสำหรับผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่สองเนี่ย เช่น ปลา ไก่ไม่ติดมัน ไข่ แล้วก็เต้าหู้ค่ะ แล้วก็สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงเลยนะคะ ก็คือเนื้อสัตว์ติดมันค่ะ แล้วก็พวกอาหารแปรรูปต่างๆ มันแม้มันอร่อยก็จริงนะคะ แต่ว่าไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ เลี่ยงได้เลี่ยงค่ะ
ต่อมานะคะก็คือไขมันค่ะ ผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่สองนะคะ ควรที่จะลดไขมันอิ่มตัว แล้วก็อีกชนิดนะคะก็คือลดไขมันทรานส์นั่นเองค่ะ
อย่างไขมันที่ไม่ควรทานนะคะ อาทิเช่น เนย น้ำมันหมู หรือว่าของทอดค่ะ แล้วผู้ป่วยนะคะ ควรที่จะทานน้ำมันใดได้บ้างนะคะ ก็อย่างเช่น น้ำมันรำข้าวค่ะ น้ำมันมะกอก แล้วก็น้ำมันถั่วเหลืองค่ะ ต่อไปนะคะคือผลไม้นั่นเองค่ะ ผลไม้นะคะมีส่วนช่วยในการมีวิตามิน แล้วก็มีใยอาหารค่ะ แต่ก็อาจจะมีข้อเสียคือมีน้ำตาลจากธรรมชาติ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อน้ำตาลในเลือดได้ ผู้ป่วยนะคะควรได้กินผลไม้ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ครั้งละหนึ่งส่วนค่ะ ต่อมานะคะผลไม้ที่เราแนะนำเลยเนี่ยก็คืออย่างเช่นแอปเปิล ฝรั่ง ส้ม หรือว่ามะละกอค่ะ ส่วนผลไม้ที่ควรเลี่ยงเลยนะคะ ก็คือผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงค่ะ เช่นทุเรียน
ลำไย แล้วก็ผลไม้เชื่อมค่ะ ต่อมานะคะคือโซเดียมนั่นเองค่ะ ผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่สองนะคะ ก็ควรที่จะลดความเค็มเหมือนกัน แล้วก็ไม่ควรได้รับโซเดียมเกินวันละ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันค่ะ แล้วก็มีทางเลือกอื่นในการปรุงนะคะ อย่างเช่นเลือกใช้สมุนไพร มะนาว หรือว่าพริกไทยในการปรุงแทนค่ะ เรามาประเภทน้ำน้ำเครื่องดื่มกันบ้างดีกว่านะคะ ต่อมาก็คือนมนั่นเองค่ะ ผู้ป่วยนะกินนมได้ หนึ่งถึงสอง ส่วนต่อวัน แล้วก็หลีกเลี่ยงพวกนมสดหรือว่านมที่มีการปรุงแต่งรสชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ รสใดๆก็ตามนะคะ ควรหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะนมประเภทพวกนี้เนี่ยเป็นนมที่มีน้ำตาลสูงค่ะ แล้วก็อีกชนิดก็คือนมประเภทโอวัลตินหรือว่าไมโลค่ะ เพราะว่านมประเภทนี้เนี่ยก็มีน้ำตาลสูงเช่นกัน อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ค่ะ เฮ้ย แล้วเราควรกินนมอะไรได้บ้างเนี่ย ข้อห้ามเยอะไปหมดเลย นมที่กินได้คือนมพร่องมันเนยนั่นเองค่ะ ตามนี้ตัวอย่างเลยนะคะ คือในฉลากจะมีเขียนไว้นะคะ ว่าเป็นนมพร่องมันเนยก็สามารถเลือกหยิบมาดื่มได้ค่ะ ต่อมานะคะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คือแอลกอฮอล์ค่ะ แอลกอฮอล์นะคะ จริงๆเนี่ยไม่อยากให้ผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่สองเนี่ยดื่มเลยนะคะ แต่ว่าถ้าในผู้ป่วยที่สามารถคุมน้ำตาลได้ดีเนี่ยก็อาจจะอนุญาตให้ดื่มครั้งคราวนะคะ เพียงประมาณหนึ่งส่วนต่อวันค่ะ เช่นตัวอย่างก็ประมาณเบียร์หนึ่งกระป๋องประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะเรามาแชร์ไอเดียในการรับประทานอาหารให้ถูกหลักกันดีกว่าค่ะ เมนูแรกนะคะก็คือเป็นข้าวราด อ่า ผัดผักต้มยำนะคะ เราก็จะเปลี่ยนจากข้าวขาวเนี่ยให้กลายเป็นข้าวกล้องค่ะ แล้วก็เปลี่ยนจากไก่ติดมันเนี่ยให้กลายมาเป็นไก่แบบอกไก่แทน ในต้มยำนะคะ เราก็จะเพิ่มผักอีกส่วนหนึ่ง อย่างเช่นเห็ดนางฟ้า แล้วเราก็จะลดในการซดน้ำซุปจนหมดนั่นเองค่ะ เมนูต่อมานะคะก็คือข้าวมันไก่ค่ะ ข้าวมันไก่นะคะ เราก็จะเปลี่ยนจากข้าวมันเนี่ยให้กลายมาเป็นข้าวสวยค่ะ ไก่ก็จะเลือกไก่ที่ไม่ติดมันนะคะ แล้วก็ผักเนี่ยเราก็จะเพิ่มในเป็น เป็นแตงกวา หรือว่าเพิ่มผักในน้ำซุป แล้วก็ เอ่อ น้ำจิ้มนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ราดเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าราดนิดนึงเพื่อมีรสชาตินะคะ เมนูต่อมานะคะก็คือก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนั่นเองค่ะ เราก็อาจจะเปลี่ยนจากเส้นใหญ่เนี่ยมาเป็นเส้นหมี่แทน แล้วก็เพิ่มโปรตีนนะคะ เช่นกุ้ง หมูชิ้น หรือว่า เอ่อ ปลาค่ะ แล้วก็เราก็จะเพิ่มผักนะคะ เช่นเพิ่มผักบุ้ง เพิ่มถั่วงอกค่ะ แล้วก็สิ่งที่ควรลดเลยนะคะ ก็คือลดการปรุง ลดการใส่กระเทียมเจียว แล้วก็ลดการซดน้ำซุปจนหมดนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็อย่าลืมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่างน้อยวันละ สามสิบ นาทีก็ได้ เราทานอาหารตามหลักโภชนาการอย่างถูกต้องแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมออกกำลังกายเพื่อตัวเราเองนะคะ ทำควบคู่กันก็จะดีมากๆเลยค่ะ สุขภาพตัวเรานะคะสำคัญที่สุดอย่าลืมนะคะ ขอบคุณค่ะ